สวัสดีค่ะกับพี่อังคนบ้านป่านะคะ วันนี้พี่อังเข้ามาในบ้านค่ะ มัลเบอรี่ค่ะ หรือว่าใบหม่อนนี้นะคะ ที่บ้านก็จะมีคุณคนสวนอยู่คนเดียวนะคะ ที่ทำงานนอกนั้นก็ คนชราแล้วค่ะ นี่ก็คือใบหม่อนที่พี่อังให้เขา เอ่อบอนไซนะคะ บอนไซทิ้งเอาไว้ให้หน่อยค่ะ เอาใส่กระถางแล้วก็ทิ้งเอาไว้ให้หน่อยค่ะ ก็ระยงระยะแล้วก็พูดง่ายๆว่าดูเกะกะมากๆเลย <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่างานของเขาเยอะมากๆเลยค่ะ ก็อาจจะทำแบบ เอ่อจินตนาการนะคะ พี่อังบอกให้เขาจินตนาการ เพราะว่าพี่อังจะเอาให้เขาย้อยๆ แล้วก็เอาไว้ตามสระน้ำสระบัวอะไรอย่างนี้นะคะ ลักษณะก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราก็มาตกแต่งคลิปของพี่อังส่วนใหญ่ก็คือฟื้นฟูนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ต้นไม้ก็อาจจะไม่สวยอะไรมากมาย เป็นแบบบ้านๆค่ะ แต่เรามาฟื้นฟูกันนะคะ ตอนนี้ต้องย้ายค่ะ ย้ายมัลเบอรี่นะคะ เพราะว่า เข้าฤดูร้อนแล้วค่ะ ต้นไม้แต่ละอย่างก็จะต้องปรับเปลี่ยนสถานที่นิดหน่อยค่ะ บางชนิดนะคะ เพราะว่าอากาศก็จะเปลี่ยน แล้วก็แสงแดดก็จะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนทิศทางค่ะ เราปลูกอะไรบางครั้งนะคะ ต้นไม้บางอย่างก็ต้องการแสงรำไรนะคะ บางอย่างก็ต้องการแดดจัดๆ อย่างเช่นชวนชมอะไรอย่างนี้ก็ต้องให้เขาเหมาะสมกับสถานที่ที่เราไปวางด้วยค่ะ วันนี้พี่อังจะมาขยายนะคะ แล้วก็มาตกแต่งเขาสักหน่อย เพราะว่าเขาดูรกๆไปหมดแล้วค่ะ จริงๆบอนไซนะคะ คนคน เอ่อ คุณคนสวนนี่เขาก็คิดว่ามันแบบ พันๆๆไปเดี๋ยวมันก็ ดัดได้เองอะไรประมาณนี้ แต่จริงๆก็ไม่ใช่นะคะ แล้วเขาก็เอา เอ่อ ท่อนใหญ่ๆเลยค่ะ หมายถึงลำต้นนะคะ ท่อนใหญ่ๆเลยสำหรับ เอ่อ ชำค่ะ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราจะชำนะคะ เอา ก้านนะคะ เลือกกิ่งก้านที่ไม่ใหญ่หรือว่าเล็กจนเกินไปค่ะ ปักชำนะคะ เวลาเขาแตกกิ่งออกมาก็จะสวยมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะบอกแนวทางนะคะ ว่าไม่ต้องเอาลำต้นใหญ่ๆก็ได้ เพราะว่าเขาจินตนาการว่าให้ลำต้นใหญ่ๆแล้วออกมามันก็จะสวย มันแล้วแต่ว่าดีไซน์นะคะ การบอนไซเนี่ยสนุกมากๆ เราแล้วแต่ว่าเราจะดีไซน์แบบไหนค่ะ เห็นไหมคะ เห็นลำต้นไหมคะ จริงๆเราใช้ก้านของเขาซี่ประมาณสักนิ้ว นิ้วโป้หรือว่านิ้วก้อยนิ้วกลางอย่างนี้นะคะ สัก ท่อนหนึ่งแล้วก็ตัดเขานะคะ แล้วเวลาเขาแตกออกมาก็จะสวยมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องใหญ่เกินนะคะ หมายถึงแบบนั้นนะคะ ก็ไม่ต้องใหญ่เกิน ลวดเวลาเราพันต้องช่องไฟให้ประมาณเท่าๆกันนะคะ แล้วก็ให้แนบเนื้อกิ่งของเขาดีๆนะคะ เวลาเราดัดเขาก็จะได้ดัดง่ายค่ะ ไม่อย่างนั้นก็โยกเยกนะคะ เหมือนอย่างนี้นะคะ การที่เราเอาใส่กระถางเล็กๆเนี่ยนะคะ ใบของเขาก็จะเล็กไปด้วยค่ะ นั่นก็คือการบังคับไม่ให้เขาใหญ่นะคะ ลูกของเขาก็จะเล็กด้วย ใบก็เล็กด้วยนะคะ แต่มัลเบอรี่นี่ดีมากๆเลยนะคะ หรือว่าหม่อนเนี่ยค่ะ เวลาเราตัดอะไรเขาทนมากๆ แล้วเขาก็ เอ่อ แตกสาขาของเขาแตกกิ่งก้านนะคะ เยอะมาก คือแตกง่ายมากนะคะ สิ่งที่จะทำ เอ่อ บอนไซอย่างนี้นะคะ ก็คือเขาจะให้ย้อยๆลงไป เอ่อ ใกล้ๆอ่าง อ่างปลานะคะ จินตนาการของเขาก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ เราก็จะมาตัดไม่ให้เขารกๆนะคะ แล้วเราจะให้เขายาวแค่ไหนเราก็ตัดเลยค่ะ ถ้าให้ยาวมากเราก็ปล่อยให้เขายาวไป แต่ถ้าเราไม่อยากให้เขายาวมาก พอละแค่นี้เราก็ตัดค่ะ ต้องหมั่นตัดนะคะ ตัดแต่งกิ่ง ซึ่งการบอนไซเนี่ยจะสนุกมากๆ ถ้าเกิดว่าใครมีเวลาก็นั่งดูแล้วก็ตกแต่งไป พี่อังขอแนะนำนะคะว่าบอนไซเนี่ยเราดูคนอื่นเป็นแนวทาง แต่เรามาจินตนาการเองดีกว่านะคะ มันจะสนุกค่ะ ใบของ ใบของหม่อนเนี่ยนะคะ มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ เอาใบหม่อนเนี่ยนะคะ ไปชงเป็นชาได้นะคะ ทั้งสดแล้วก็แห้งค่ะ ถ้าแห้งนี่เราต้องไปคั่วหรือไปอบให้เขาไล่ความชื้นดีๆด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นก็จะเป็นรานะคะ ถ้าเกิดไม่มั่นใจหรือว่าจะกินเลยก็ทำแบบ ชาสดๆเนาะ ช่วยผ่อนคลายนะคะ สำหรับใบชานะ ช่วยผ่อนคลาย แก้ร้อนในกระหายน้ำ ลดไข้หวัดปวดหัว วิงเวียนศีรษะ ลดน้ำตาลในเลือดด้วยค่ะ แล้วก็คอเลสเตอรอลนะคะ ส่วนผลของเขานี่จริงๆเขาจะลูกใหญ่นะคะ ออกมาสีเขียวก่อน แล้วก็มีขนๆปกคลุมนะคะ แล้วก็มาเป็นสีออก ส้มๆเหลืองๆ แล้วก็มาแดงนะคะ ผลของเขามีสารต้านอนุมูลอิสระป้องกันโรคหัวใจด้วยค่ะ วิตามิน บี หก บำรุงเลือด ตับไต การ เอ่อ เรื่องการเกิดสิวนะคะ ปวดประจำเดือน การยับยั้งการเกิดลิ่มเลือดด้วยค่ะ จริงๆประโยชน์เขาเยอะมากกว่านี้อีกนะคะ พี่อังก็พูดคร่าวๆค่ะ เยอะมากจริงๆค่ะ สำหรับมัลเบอรี่นะคะ เขาเอาไปแปรรูปนะคะ ทำแยม ทำสลัด ตกแต่งอาหาร แล้วก็เอาไปทำไวน์นะคะ ไวน์จะอร่อยมากๆเลยค่ะ อันนี้พี่อังก็คงจะไม่เอาละค่ะ ถึงเขาจะลูกเล็กๆนะคะ กินได้นะจ๊ะ ถึงเขาลูกเล็กก็กินได้ออกเปรี้ยวๆหน่อย แต่ถ้าอยากกินหวานๆก็จะต้องเป็นสีดำๆแล้วล่ะค่ะ อันนี้จินตนาการให้อยู่ข้างเดียวกันนะคะ อยู่ฝั่งเดียวกันนะคะ แต่จริงๆถ้าใส่กระถางน้อยๆ เหมือนที่เขาบอนไซกันก็จะน่ารักมากๆ แต่นี้พี่อังบอกว่าเออพยายามให้เขาตกๆนะคะ ตกกระถางนะคะ เพื่อที่จะเอาไปตั้งมุมต่างๆ ซึ่งเราก็วางแผนไว้แล้วล่ะค่ะ นี่ค่ะ ลูกดำๆก็ต้องให้เขาดำสนิทนะคะ เขาก็จะหวานนะคะ แต่ถ้าดำนิดๆหน่อยๆเขาก็จะเปรี้ยวอยู่ค่ะ เปรี้ยวกลมกล่อมนะคะ ไม่ใช่ว่าเปรี้ยวไม่อร่อยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ถ้าออกใหม่ๆขนเขาก็จะ ปกคลุมแบบนี้ละค่ะ ปลูกง่ายมากๆนะคะ แต่ประโยชน์เยอะมากค่ะ เยอะเกินคาดเลยล่ะค่ะ กิ่งไหนที่เราไม่ต้องการเราก็ตัดออกเลยนะคะ พยายามตัดบ่อยๆ สักอาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์ละครั้งนะคะ มัลเบอรี่วันนี้กับพี่อังนะคะ ตกแต่งเขาก็ย้ายสถานที่ของเขาเพลินดูกันแบบเพลินๆนะคะ แล้วก็ใครมีเวลาว่างก็หามาสักต้นหนึ่งปักชำนะคะ แล้วก็ตกแต่ง เอ่อสนุกนะคะ สนุกแล้วก็เพลิดเพลินทำให้เราผ่อนคลายด้วยค่ะ วันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆ ใครที่เข้ามาดูคลิปพี่อังนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ